ว้าว มากันอีกแล้วนะครับกับของเล่นของพวกเรา ตัวแรกจำซี่จะมาเปิดให้ดูก็คือเจ้า ไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรนะครับ stegosaurus ใช่ไหม เปิดสวิตช์ตรงนี้ Dog สุนัข
หมาใหญ่กว่าไดโนเสาร์
Monkey Crow Brachiosaurus สีส้มเราไปไหน ตัวใหญ่ มี เอาสีส้มให้หน่อย
คิดไม่ออกว่าอยู่ไหน
มีเหรอ
ไม่มีใหญ่ขนาดนี้
ไม่ นี่ อันนี้ อันนี้ตัวลูก คิงคอง <laughs> ร้องเหมือนกันเลย
สีเขียวเหลืองเหลืองใช่ไหม
สีส้มทรงนี้เลย
เหรอตัวใหม่เหรอ
อืม เราเคยมีไหม
ไม่เคย
อ้าว คอกโคได โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย
มันก็หนึ่งจุดห้าหมดแล้วทำไมมันอ่อนแรงอยู่วะ